สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับ Micro Learning นะคะ ครั้งที่แล้วเราพูดกันถึงว่าบัตรประจำตัวประชาชนสำคัญอย่างไร และจะต้องไปทำบัตรได้จากที่ใดบ้างนะคะ วันนี้มาดูกันค่ะว่าใครบ้างที่ต้องขอมีบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ สำหรับพระราชบัญญัติบัตรประจำตัวประชาชน ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะคะ ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติบัตรประจำตัวประชาชนฉบับที่สอง ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และฉบับที่สาม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ กำหนดให้บุคคลผู้มีสัญชาติไทยที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีบริบูรณ์จนถึง เจ็ดสิบ ปี และมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านต้องขอมีบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ยกเว้นแต่บุคคลที่ได้รับการยกเว้นตามที่กฎกระทรวงกำหนดไว้นะคะ บุคคลได้รับการยกเว้นมีใครบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ ได้แก่สมเด็จพระบรมราชินี พระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่ชั้นพระองค์เจ้าขึ้นไป ภิกษุสามเณรนักพรตและนักบวช และผู้ที่มีร่างกายที่เป็นผู้พิการเดินไม่ได้ หรือเป็นใบ้ หรือตาบอดทั้งสองข้าง หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบนะคะ ผู้ที่อยู่ในที่คุมขังโดยชอบด้วยกฎหมาย และผู้ที่กำลังศึกษาต่อณต่างประเทศที่ไม่สามารถยื่นขอมีบัตรประจำตัวประชาชนได้ กลุ่มบุคคลเหล่านี้นะคะ กฎกระทรวงยกเว้นให้ไม่ต้องขอมีบัตรประจำตัวประชาชน หากมีบัตรที่เป็นกฎหมายอื่นกำหนดไว้ก็ให้ใช้บัตรนั้นแทนได้นะคะ ค่ะ การขอมีบัตรนะคะสำหรับบุคคลที่อายุครบ เจ็ด ปีบริบูรณ์นะคะและบุคคลที่นับวันแต่ได้สัญชาติไทยหรือได้กลับคืนสัญชาติไทยนะคะ แล้วรวมไปถึงบุคคลที่ขอเพิ่มชื่อในทะเบียนบ้าน หรือบุคคลที่พ้นสภาพการยกเว้น บุคคลเหล่านี้ต้องขอมีบัตรภายใน หกสิบ วันนะคะ และบุคคลที่บัตรหมดอายุ อันนี้ต้องขอมีบัตรใหม่ ก็คือเราเคยมีบัตรมาแล้ว แล้วบัตรเราหมดอายุ อันนี้ก็ต้องขอภายใน หกสิบ วันเช่นกันนะคะแต่ทั้งนี้สำหรับกรณีบัตรหมดอายุสามารถขอก่อนล่วงหน้าได้ หกสิบ วันด้วยเช่นกันค่ะ และสำหรับกรณีของบุคคลที่บัตรหายหรือว่าบัตรถูกทำลาย บัตรชำรุดในสาระสำคัญ อันนี้ก็จะต้องขอมีบัตรใหม่ภายใน หกสิบ วัน และในกรณีที่มีการเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อสกุล อันนี้ก็ต้องขอภายใน หกสิบ วันเช่นกันสำหรับกรณีที่เปลี่ยนที่อยู่กฎหมายไม่ได้บังคับนะคะ แต่ถ้าหากต้องการที่จะขอมีบัตรก็สามารถยื่นขอได้เช่นกันค่ะ ค่ะตามที่กล่าวมาจะเห็นว่าการขอมีบัตรในแต่ละกรณีจะกำหนดระยะเวลาไว้ที่ชัดเจน หากผู้ซึ่งต้องมีบัตรตามที่กฎหมายกำหนด ซึ่งมีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป หรือบุคคลซึ่งมีหน้าที่ต้องยื่นขอมีบัตรแทน ไม่ยื่นขอมีบัตรภายในกำหนดต้องระวางโทษปรับไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ในกรณีนี้หากผู้ซึ่งขอมีบัตรที่มีอายุไม่ถึง สิบห้า ปี ได้ยื่นคำขอด้วยตนเองแล้ว ให้บุคคลซึ่งมีหน้าที่ในการยื่นคำขอไม่ต้องรับโทษค่ะ